สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ค่ะ บ่ได้หาไกลค่ะ แถวบ้าน อยู่สโมสรมาเบิ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งนำกัน หมานๆค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้ละหน่อหนึ่ง พี่น้องจ๋า อันนี้สิเอาได้จั่งใดล่ะค่ะนี่ สับจั่งซี้ล่ะเนาะ สับบ่ได้อะ มันสูงไป เอาเพิ่นสิหลาย เพิ่นแตกไหม เอาแล้วค่ะ มีอีกหน่อหนึ่งจ้า บ่ได้เมือบ้านก็ได้หน่อไม้กินเด้อค่ะ หาอยู่สโมสรแถวนี่ล่ะค่ะ ส่องเบิ่งก่อนค่ะ เผื่อมีอีก หาหน่อไม้ยากปานใดก็ไปได้ค่ะ ขอแค่อย่ามีแมงบงเกิง บ่มีเด้อค่ะ แหนงน้อยๆเล็กๆก็บ่มีแล้ว หมดแล้ว ได้แล้ว โอ้ย แกงอิ่มค่ะ ตามมาชมเลยค่ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่สโมสรมีสองกอนี่ล่ะค่ะ อันเสียมกับสับดากก็บ่ขาดค่ะพี่น้อง บ่อยากจะพากค่ะ คิดฮอดเสียมอยู่บ้านเด้เนาะ สับบ่แม่นนมสะเทือน หน่อไม้ก็ยังบ่ขาดอยู่ โอ้ย ได้ละค่ะ ได้แกงหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย งามนี่ นี่ได้แล้วล่ะ เบิดละจ้า ใหญ่เบิดแล้วพุ้นล่ะ มันขึ้นไปตั้งหลายหน่อ ได้ตื่มกันแล้ว อยู่กรุงเทพฯก็มีกินเด้อค่ะ หน่อไม้ สับกินตลอดสองกอนี่ล่ะค่ะ ได้มาแล้วค่ะ สี่หน่อ เอามาต้ม มากำลังสิเคี่ยน ปอกแล้วก็เคี่ยนไว้พี่น้อง อยากต้ม อยากตำ อยากแกงก็จั่งว่ากัน หาสับแถวนี่ล่ะ ได้กินตลอดเลย พอแต่ฝนตกมาปุ๊บ ได้กินปั๊บ สับแกงตลอด แต่ก่อนแฮงมีตั้งสามกอ พอใหญ่อันนั้นแล้วบ่น่าตัดทิ้ง เอ้ย เหลือแค่สองกอ นี่เฮามันออกมาหลายรอบแล้วเนาะ มันเป็นได้รอบนี้ มีคนไปตัดก่อน ได้มาสดๆ นี่แกงใหม่ๆ แซ่บคัก ขมนิดๆ แซ่บเลยล่ะ มักแกงหน่อไม้แบบมีความขมนิดๆ มันจั่งแซ่บ ขั้นตอน ไม่ใช่ขั้นตอนสิ ฝาน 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 ฝานไปแล้ว เดี๋ยวก็คลุกเกลือไว้ให้มันนิ่ม แล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็เอาไว้แกง ฝานนี่แล้วแต่สิมักเด้อพี่น้อง มักแบบใดก็ฝานแบบนั้น ถ้าอยู่บ้านเฮานี่สิหลายคัก ฝานเลย แต่แซ่บ แต่แซ่บ ได้มาสดๆ นี่ คันแกงนี่ แซ่บเลยนะเนี่ย ตอนนี้ โอ้ ได้หลายเด้อพี่น้อง แกงหม้อใหญ่เลยล่ะเนี่ย เอาเกลือใส่ประมาณช้อนหนึ่ง ขยำ ขยำไว้ ยำเกลือไว้ให้มันนิ่ม แล้วก็ต้องต้ม ขยำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาลงหม้อ ได้เยอะนะเนี่ย แบ่งแกงก็ได้ เอาไว้ตำป่าก็ได้ บ่ต้องไปหากินบ้านเฮาละค่ะ มีโควิดก็บ่ได้ยากดอก กอไผ่อยู่สโมสรแถวบ้านก็มี <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปต้มจ้า